เพลงสองเพลงที่เพิ่งร้องไปเนี่ยนะครับ คือเพลงที่ว่างของวงพอสนะครับ แล้วก็ต้องโทษดาวของพี่เบิร์ดนั่นเอง ซึ่งเป็นสองเพลงที่ผมชอบมากๆในวัยเด็ก ซึ่งก็จะ relate กลับไปที่ธีมของ stage นี้ก็คือจะย้อนกลับไปวัยเด็กนะครับ จากเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นว่าจะเป็น perform ที่มีคนเดินผ่านอะไรนั่นคือเล่าเรื่องถึงตอนที่ผมเป็นเด็กแล้วผมนั่งอยู่เก้าอี้เจอคนนู้นคนนี้ผ่านไปมากมายจนเติบโตมาถึงทุกวันนี้นะครับ ยังไม่หายเหนื่อยเลย <laughs> ซึ่ง เพลงที่ว่างเนี่ย เริ่มมันได้ยินมาได้ยังไงก็คือตั้งแต่สมัยเด็กที่นั่งอยู่บนรถเนี่ย คุณพ่อชอบเปิดฟัง นะครับ แล้วเราก็ได้ยินตั้งแต่เด็ก จนโตมา คุณพ่อก็ยังเปิดฟัง ก็เลยรู้สึกว่า บาน่าจะชอบแล้วก็น่าจะมาร้องบนคอนเสิร์ตนี้นะฮะ ส่วนต้องโทษดาวเนี่ย เป็นเพลงที่ ผมชอบเหมือนกันตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่ว่าเขาจะเอาไป rearrange กี่รอบคือผมชอบฟังหมดเลยก็เลยรู้สึกว่าอยากลองมาทำในแบบฉบับของตัวเองบ้าง นะครับ ซึ่ง เรื่องราวต่อไปเนี่ยผมจะเล่าให้ทุกคนฟังอย่างนี้ เราต้องไปเล่าใกล้ๆหน่อย เพราะเดี๋ยวแฟนๆจะเห็นหน้าผมไม่ชัดใช่ไหม ชัดไหม โอเคงั้นไม่ต้องดูแล้วเนาะ <laughs> ต้องบอกเลยว่าสมัยนี้เนี่ย กรุงเทพนี่รถติดเหลือเกิน นะครับจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยแค่รถยนต์อย่างเดียวมันคงไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องมีสกูตเตอร์ขับไปสถานที่ต่างๆเพื่อที่ให้เราถึงเร็วขึ้น อย่างแบรนด์อะไรรู้ไหม แบรนด์อะไรนะ ใช่แล้วครับเวสป้านั่นเองฮะขอเสียงปรบมือให้เวสป้าหน่อยฮะ ซึ่งวันนี้แบรนด์เวสป้าไม่ได้มาตัวเปล่านะฮะเขามีกิจกรรมมาให้พวกเราเล่นด้วย นะฮะกติกาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังง่ายมากๆเดี๋ยวผมจะจับ โอ้เสียงกล้องเหลือเกินโทษทีขอใส่เอียร์ก่อน ก็คือเดี๋ยวผมจะจับ3ท่านผู้โชคดีขึ้นมาบนเวทีนะฮะกติกาง่ายมากๆคือ เดี๋ยวผมจะให้หยิบกุญแจ คนละ1ดอกนะครับและสำหรับใครที่สามารถเปิดกล่องนี้ได้เนี่ยหรือว่าเปิดออกได้เนี่ยก็รับไปเลยนะฮะ Vespa LX 125 iGet มูลค่า 96,900 บาทนะครับ เราเริ่มเลยไหม แล้วจับยังไง อ๋ออยู่นี่โอเค เอาแล้วนะ เอาเลขอะไรเลขอะไร ได้มา2ท่านแล้วนะขอจับอีกหนึ่งท่านนะ โอเค3ท่านแล้วครับ มันอ่านเลขไหนครับมันมี3อันเลย เป็นเบอร์ใช่ไหมหรือว่าเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษก่อนแล้วก็ตัวเลข โอเคงั้นเราเรียงไปเลย C2 CA 28ครับ ท่านไหนฮะ โอเคเจอแล้วเรียนเชิญเลยฮะ ท่านต่อไปนะครับ A3 M 77ครับ นะฮะ ไม่มานั่นเองนะฮะ อ๋ออยู่นี่อ่ะอ๋อโทษนะ ท่านสุดท้ายนะฮะ A2 F 31ครับ เย้สวัสดีครับ เรียนเชิญฮะ ระหว่างนี้นะครับมือผมเลือดออกได้ยังไงยังไม่รู้เลยฮะเนี่ย โอเค อ๋อทีละท่านเหรอครับเรียนเชิญสวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวรออีก2ท่านก่อนนะ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้รู้สึก ดีใจเช่นกันขอบคุณที่มานะครับ ขอบคุณนะครับ อีก2ท่านฮะ กำลังมาจาก Impact นะฮะ แต่ไม่นานแน่นอนเพราะมีเวสป้าขี่มา โอเค โซนนี้เป็นไงบ้างฮะ How are you? From China? 你好 สวัสดีครับ สวัสดีด้านหลังด้วยนะครับ มาแล้ว อ๋อจับใหม่หนึ่งท่าน โอเค มาแล้วครับ ท่านสุดท้ายนะครับ A3 L 82 ครับ อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ โอเค ทำไมกรีดดีเลยจังเลย เหมือนเพิ่งรู้ตัว อะไรนะฮะ มาทางนี้ โอ้โห นี่ทุกคนรู้ไหมทำไมผมถึงดีไซน์ stage อย่างนี้ เพราะผมจะได้ใกล้ชิดทุกคนจริงๆนะฮะ รู้ตัวครับ เดี๋ยวรออีกท่านหนึ่งนะฮะ อีกท่านหนึ่งขึ้นมาแล้วยังเอ่ย กำลังเดินมานะครับ สวัสดีครับ โอ้ยังไม่ได้คุยกับพี่เลย เป็นยังไงบ้างครับกับเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยไปดึกมากแล้ว You from Vietnam? Xin chào. สวัสดีครับ ได้เลยครับ โอเค สวัสดีครับ Where are you from? Hong Kong? Leo? โอเคครับ เราเริ่มเลยนะฮะ พี่อย่าเก่งสิ โอเค โอเคครับ เริ่มเลย จับคนละหนึ่งดอกครับ พี่เอาไปสองอ๋อ โอเคเอาเดียว One for each. โอเคครับ Alright. Are you guys ready? Okay. งั้นเรียนเชิญคุณพี่ก่อนเลยฮะ สาวต้องมาแล้วจังหวะนี้สาวมาแล้วตื่นเต้น ตื่นเต้นฮะ ได้เลยฮะ และ ไขเลยครับ ไขไม่ออกนะครับ โอ้ โอเค อีกสองท่านยังมีลุ้นนะฮะ ได้เลยครับ Please. Okay. One, two, three. Oh! It must be you. Okay, you go for it.
เย้ ยินดีด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับอีกสองท่านไม่ต้องเสียใจนะครับผมว่าเรามีของรางวัลอยู่ด้านล่างนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ thank you. อะไรไม่ชอบเหรอ ไม่ยอมด้วย งอแงแล้ว ครับผมต้องขอบคุณเวสป้ามากนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับวันที่ 9 มีนาคมนี้นะครับ ยังมีงานที่จะได้มีโอกาสได้เจอผมร้องเพลงอีกนะครับ ก็ไปดูกันเยอะๆนะครับ โอเค ช่วงเรายังไม่หมดแค่นี้นะครับ เพราะว่าสถานที่ต่อไปที่ผมจะพาไปเนี่ยต้องบอกว่ายังเป็นสถานที่เดิมอยู่ก็คือในวัยเด็กของผมนั่นเองนะฮะแต่ยังมีอีกหลายเพลงเลยที่ผมอยากลองให้ทุกคนฟังนะครับ เพลงต่อไปเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ทุกคนเนี่ยจะต้องร้องตามได้ แล้วก็มันมากๆแน่นอนเลยนะครับ พร้อมกันจะฟังหรือยังครับ ภาษาไทยผิดอีกแล้วเนาะเป็นเรื่องปกติฮะเราก็มองข้ามมันไปบ้างฮะเพราะว่าผมก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง ภาษาอังกฤษก็ไม่แข็งแรง ภาษาเอ้าอะไรครับเนี่ยพร้อมจะฟังหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันครับ